เสร็จแล้วครับ สเต๊กแซลมอนซอสซีฟู้ดกะปิครับ <laughs> หรือปลาแซลมอนทอด กินคู่กับน้ำพริกกะปินี่เองนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอนักเก่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เมนูของนักเก่งนะครับ ก็ คุณย่าของน้องต้นหนาวนะครับเบื่อกับข้าวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนักเก่งก็จะมาจัดเป็น สเต็กปลาแซลมอนในซอสซีฟู้ดกะปินะครับ หรืออีกในหนึ่งก็โอ้โห ปลาแซลมอนทอด เอ่อหรือย่างนะครับ แล้วก็กินกับน้ำพริกกะปินะครับ พูดให้หรูไปงั้นแหละ ไปครับ เริ่มกันเลย อ่าก็เตรียม เอาตัวแซลมอนนะครับไป นาบกับกระทะนะครับ นี่ก็ใส่เกลือนิดหน่อยครับ อืม สองข้างนะครับ โอ้ เตรียมลงเตากัน ก็ลงเตากันเลยครับ ตั้งไฟครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ใส่น้ำมันเพื่อเคลือบกระทะเล็กน้อยนะครับ ก็แซลมอนเราลงไปเลยครับ ดูไฟไม่ต้องแรงนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดกลับมาดูตอนใช้ได้กันนะครับ อันนี้ก็จะ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟเลย เดี๋ยวไปจัดลงจานกันครับ จากนั้นนะครับก็จะมาทำซอสซีฟู้ดกะปินะครับ หรือก็น้ำพริกกะปินั่นแหละครับแหมเรียกให้สวยหรูไปงั้นแหละ ครับ ให้ดูดีมีชาติตระกูลไปงั้น <laughs> OK กระเทียมครับ นิดหน่อยก่อน แล้วก็ พริกครับ พริกหนูใช้แดงๆนะครับ สีจะได้สวย อ่าตำพริกได้ที่แล้วครับ เริ่มปรุงครับ มะนาวครับ น้ำปลาครับ กะดูว่าใส่ มะนาวกับน้ำปลาเนี่ยพอๆกันนะครับ รสชาติจะออกมาดีนะครับ ก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ จะให้ความหวานที่นัวๆนะครับ แต่ใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าเลยครับ บีให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ใส่กะปินะครับ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ชิมครับ โอ้โห เป๊ะเลยครับ เปรี้ยว เค็ม ออกหวานนิดๆครับ หรือแล้วแต่ใครจะชอบรสไหนก็ ตามชอบเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ซอสซีฟู้ดกะปิของน้าเก่งครับ หรือก็คือน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วครับ สเต๊กแซลมอนซอสซีฟู้ดกะปิครับ <laughs> หรือปลาแซลมอนทอด กินคู่กับน้ำพริกกะปินี่เองนะครับ เดี๋ยวไปให้คุณย่ากันครับ ให้คุณย่าของต้นหนาว คุณย่าต้นหนาวบอกเบื่ออาหารครับ เบื่อกับข้าว เบื่อหมูเบื่อไก่